สวยมากครับเขาสามร้อยยอดครับ นี่นะฮะอันนี้นะฮะ ซึ่งมาเรามาดูละบึงบัวนะครับบึงบัวแล้วนะบึงบัวนะฮะเขามาอยู่ที่บึงบัวไงนี่เห็นไหมเขาสามร้อยยอด เห็นไหมฮะ ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเขาสามร้อยบึงบัวสวยมากครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหท่านผู้ชมสวยมากครับ ท่านผู้ชม สวยมากสวยมาก
เนี่ยพ่อหมวก
ก็ คืออยากเดินไงเดินนิดเดียว
ไม่ไม่ต้องเดินก็ได้แต่แถวนี้มันร้อนไงเดี๋ยวไปฉี่
ร้อนเปรี้ยง
เอากุญแจเอากุญแจให้แล้วรถให้เข้าไหม
บัว
นี่ถ่ายรูปแม่นะ
ฮะ
ถ่ายรูปแม่สักรูป
เอากล้องแม่มาเขาแก้ถ่ายวิดีโออยู่ฮะ
ไม่ได้เอาถุงมือถือแม่ลงมาประสาทดูสิ
ฮะ เนี่ยสวยมากเลยท่านผู้ชม โอ้ ห้องน้ำอยู่นี่นะครับ นี่ภูเขานะฮะ เรียบัวสวยมากเลยอ่ะ สวยมากเลยฮะ โอ้สวยมากเลยอ่ะ สวยมากนะครับเนี่ย บึงบัวยอดเขาสามร้อยยอดครับเนี่ยสวยมากครับเนี่ยโอ้โห
นี่มันเช้าเช้าคงดีอ่ะนี่มันแบบ
สวย สวยจริงๆนะ back back background ภูเขาแห่ไหมครับเนี่ย สวยมากครับท่านผู้ชม
นี่มีโรงแรมเล็กๆแถวนี้ให้เรามานอนค้างคืนนะ
ครับ
แล้วก็มาแต่
โอ้มีนกด้วยท่านผู้ชม
เช้าเราก็ลงเรือไป
โอ้สวยเป็นจริงๆเลยอ่ะ ชอบมากนะที่ทางเดินนะฮะเนี่ย โอ้ย เนี่ยดีบัวเนี่ยครับเนี่ย สวยครับเนี่ย เนี่ยผมชอบวิวเขานะฮะเนี่ยฮะ วิวเขาเนี่ย สวยมากนะฮะวิวเขา บัว สวยจริงๆเนี่ยเราเห็นนะฮะเห็นบึงอย่างเงี้ย เห็นบึงอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็เราดูภูเขามันสวยเห็นไหมฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ เนี่ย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  ตามองไม่เห็นอีกเลย เนี่ยมุมเนี่ยสวย เนี่ยสวยมากเลย